สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วนะครับ นักเรียนอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นักเรียน เทอมที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องการดูแลสุขภาพ เดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดนะครับ นักเรียน พอพาน สี่จุดหนึ่ง ก็คือหน่วยที่สี่นะครับ ป สี่ทับหนึ่ง ก็คือตัวชี้วัดที่หนึ่งนะครับ นักเรียน อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูซิว่าสไลด์สองนั้นจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสไลด์ที่สองกันเลยครับ สไลด์สองนะครับนักเรียนในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องนะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพนะครับ นักเรียน นักเรียนครับ สิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์ต่อสุขภาพของเรานะครับ กล่าวก็คือถ้าคนอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี เช่นนะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีเชื้อโรคนะครับ ก็จะทำให้มีร่างกายแข็งแรงและจิตใจแจ่มใสไปด้วย แต่ถ้าเราอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับ เช่น มีน้ำเน่านะครับ ส่งกลิ่นเหม็น หรือมีฝุ่นละอองนะครับ จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ และขาดความสุขในชีวิตนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนักเรียนปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพนะครับ มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน เช่นอะไรบ้างครับ น้ำเน่าเสียนะครับ อากาศเป็นพิษนะครับ ซึ่งสาเหตุของปัญหามีดังต่อไปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ที่สามกันเลยนะครับ นักเรียน โอเค สไลด์ที่สามนะครับนักเรียน สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามาดูสาเหตุที่หนึ่งกันเลยนะครับ ปัญหาน้ำเน่าเสียนะครับ เกิดจากอะไรบ้างนักเรียนนะครับ ก็เกิดจากขาดระบบกำจัดน้ำทิ้งนะครับของชุมชนก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำนะครับ จากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำนะครับ หรือจากการทิ้งขยะและสารเคมีลงในแหล่งน้ำนั่นเองนะครับ นักเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ปัญหาที่สองนะครับ คือปัญหาอากาศเป็นพิษนะครับ เกิดจากอะไรครับนักเรียนอ่ะก็เกิดจากการจราจรติดขัดนะครับทำให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามากนะครับ เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่ปล่อยทำไมครับนักเรียนที่ปล่อยควันพิษออกมามากนั่นเอง นี่คือปัญหาอากาศเป็นพิษนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปครับ สไลด์ที่สี่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เรามาดูปัญหาข้อที่สามนักเรียนนะครับปัญหาข้อที่สามคือปัญหาขยะมูลฝอยนะครับที่เกิดจากหนึ่งการกำจัดขยะไม่ถูกวิธีเช่นอะไรบ้าง การเผาขยะ นะครับหรือการทิ้งขยะลงในบริเวณสาธารณะนะครับลงในแม่น้ำลำคลองนะครับหรือทิ้งข้างถนนอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางก่อให้เกิดการทำไมครับสะสมของเชื้อโรคนะครับแล้วเกิดความสกปรกนะครับบ้านเมืองไม่น่าอยู่บ้านของเราก็ไม่น่าอยู่ไปด้วยนะครับ นี่คือปัญหาของขยะมูลฝอยนะครับนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ที่ห้าครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สไลด์ที่ห้านะครับสาเหตุที่สี่ก็คือปัญหาจากสารพิษนะครับปัญหาจากสารพิษก็ การใช้สารเคมีที่ไม่ถูกวิธีนะครับหรือไม่ระมัดระวังนะครับทำให้เกิดทำไมอันตรายในขณะใช้ได้ นะครับหรือการทิ้งสารเคมีไม่ถูกที่ถูกทางไม่ถูกต้องนะครับ ยกอย่างเช่นการทิ้งในที่สาธารณะทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองนะครับหรือทิ้งตามบ้านเรือนอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้คือการปัญหาสารพิษนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสไลด์สุดท้ายนะครับคือสไลด์ที่ห้านะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูสไลด์ที่หกกันเลยครับ สไลด์ที่หกนะครับสไลด์สุดท้ายคือเป็นแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนนะ แบบฝึกหัดนี้มีอยู่ห้าคะแนนนะครับอาจารย์สั่งแบบฝึกหัดหรือเป็นคลิปวิดีโอในรายวิชาพละศึกษาเนี่ย นะครับมีงานอยู่ให้ห้าคะแนนนะครับนักเรียนจะส่งใน Google Classroom ก็ได้นะครับหรือจะส่งมาในไลน์ส่วนตัวอาจารย์เอกก็ได้นะครับอ่ะเรามาดูคำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามเรื่องการแพร่กระจายของโรคนะครับมีอยู่สองข้อเรื่องการแพร่กระจายของโรคมีอยู่สองข้อนะครับข้อที่หนึ่ง เชื้อโรคของโรคติดต่อสามารถติดต่อและแพร่กระจายมาสู่คนได้สองลักษณะมีอะไรบ้างนะครับ สองการแพร่กระจายโดยตรงคืออะไรนะครับ ให้นักเรียนทำใส่ในสมุดในวิชาสุขศึกษานะครับนักเรียนแต่ถ้าไม่มีสมุดนะครับก็ให้ทำในกระดาษเทสนะครับหรือใส่กระดาษนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งมาใน Google Classroom หรือในไลน์ส่วนตัวอาจารย์เอกนะครับนักเรียน ในสัปดาห์นี้อาจารย์ก็ไปก่อนนะครับนักเรียนสวัสดีครับ